เอาละนะครับ สวัสดีครับ ญาติพี่น้องวันนี้เรามาถ่ายคลิปที่ทุ่งอ่าอ่าทุ่งอ่าปาล์มอ่าทุ่งอินทผลัมนะครับ ทุ่งอินทผลัมหรือทุ่งค้ำคูณฟาร์มนี่แหละนะครับคุณตาก็จะถ่ายเอาไว้นะครับ เป็นที่ระลึกอ่ามีรถวิ่งผ่านเราก็ต้องเราก็อยากจะเลี่ยงแต่ก็คงไม่เลี่ยงละนะครับ เพราะเป็นธรรมชาตินะครับ มีรถวิ่งผ่านอย่างสะดวกนะครับอ่าเป็นธรรมชาติเป็นธรรมเนียม ซึ่งเราก็อ่าได้เห็นทุ่งอ่าอ่าทุ่งค้ำอ่าทุ่งอินทผลัมหรือทุ่งค้ำคูณฟาร์ม ซึ่งเราค้ำคูณฟาร์มประเภทสัตว์ประเภทพืชนะ ทางด้านนี้เป็นประเภทพืชเป็นเป็นประเภทพืช แต่ว่าทางด้านหลังครูทางด้านหลังคุณตานี่จะเป็นประเภทสัตว์อ่าเราก็เลี้ยงเลี้ยงวัวไว้นะครับ เลี้ยงวัวไว้ เอาละวันนี้ก็จะพาไปชมธรรมชาติของเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งทำให้คุณตาได้ประสบอุบัติเหตุซี่โครงยังปวดอยู่ตอนนี้นะครับซี่โครงยังปวดอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ ต้นอินทผลัมต่างๆนะครับ ไฟกลางคืนนี่มันกลางคืนจะเห็นไฟสวยงาม แต่กลางวันนั้นเราไม่เห็นนะครับ กลางวันเราไม่เห็นนะครับอ่าโอเคครับโอเคอ่าก็ก็ไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ดูธรรมชาติของทุ่งอ่าของทุ่งอ่าของทุ่งค้ำคูณนะครับ ทุ่งค้ำคูณนะครับ ทุ่งค้ำคูณนะครับ
เรามีข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกันละครับเอามาดูกันว่าเป็นยังไง นั่นก็คือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ทางด้านนี้ ทางด้านนี้เป็นด้าน <coughs> ถนนไฮเวย์นะครับ เป็นถนนไฮเวย์นะครับ มีรถโดยปกติรถจะขวักไขว่วันนี้มันมีรถบ้างนะครับ มีรถบ้างนะครับ วันนี้รถน้อยนะ อาจจะฉลองที่คุณตาตกเก้าอี้ <laughs> เอ่อ คุณตาตกเก้าอี้ก็ก็พอดีแหละก็พอดีแหละ นะครับก็พอดีแหละ ได้ตกเก้าอี้ งามแงะเลยนะครับ ล้มหงายท้องไปเลยนะครับล้มหงายท้องไปเลย นะครับถามว่าทำไมล้มหงายท้อง ก็เพราะว่า เก้าอี้มันเก้าอี้มันมันเก่า นะครับเก้าอี้มันเก่า นะครับ เนี่ยเห็นไหม เก้าอี้มันเก่า มันเก่าก็ทำให้เราประสบอุบัติเหตุได้ นะครับประสบอุบัติเหตุได้ นะครับเมื่อคืนก็ประสบอุบัติเหตุ นะครับนี่แหละเขาบอกว่าเฮ้ยคุณตา อายุคุณตาน่ะ เจ็ดสิบแปดปีแล้วนะไม่ใช่เด็ก มานั่ง มานั่งถ่ายคลิปนั่งนานๆลุกขึ้น พอจะลุกขึ้น เก้าอี้มันมัน มันไม่ตอบสนองเราเก้าอี้มันไม่ตอบสนองเราเราก็หงายท้องตึงไปนะครับเก้าอี้มันก็หักแล้วมันก็หงายท้องตึงไป นะครับ อ่าอ่ามีมีสุนัขมา มารบกวนคุณตาซะแล้วไป นะครับมีสุนัขมารบกวน อาการถ่ายคลิปของคุณตา นะครับ อ่า ไปเลย นะอ่าก็ก็ให้ให้ดูนะครับเก้าอี้นี่ละตัวเดียวนี่แหละ หงายท้องตึงไปนะครับหงายท้องตึงไป
ตามความสามารถของเกษตรกรทุกๆท่านแต่ว่าท่านต้องมีคุณสมบัติครบตามที่กำหนดไว้นะครับ มีส่วนที่จะลงเพิ่มเติม
อ่าก็ดูธรรมชาติไปแล้วนะครับ ดูธรรมชาติไปแล้วดูพระอาทิตย์ ไปแล้วนะครับดูพระอาทิตย์ไปแล้ว โอ้ดูพระอาทิตย์ไปแล้วพระอาทิตย์ขึ้น อ่า พระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่แล้วนะครับเต็มที่แล้วเราก็ไม่อยากจะไป โต้แสงกับพระอาทิตย์ นะครับโต้แสงกับพระอาทิตย์ นะ เราก็มีต้น ต้นรวงผึ้งนะครับต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ นะครับต้นรวงผึ้ง อ่าเขาจะมีดอกเดือนเขาจะออกดอกเดือนกรกฎา นะครับเป็นเดือนเกิดของฟ้าชายดอกสีเหลืองเต็มต้นเลย เพราะฟ้าชายเกิดวันจันทร์
สนใจเข้าร่วมในโครงการนี้ก็ให้รีบไปติดต่อธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือกก สาขาใกล้บ้านเกษตรกรแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับโดยทำยังไงครับก็ต้องเตรียมเอกสารแสดงการ
อ่า ดูลูกไก่เขาก็ไป นะไอ้ตัวตัวเล็กนั่นอยู่ยังไง
และก็ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียน
<laughs> อ่าเดี๋ยวไป ไปปิดประตู
แสดงการจดทะเบียนเกษตรกร
ไปปิดประตูรั้วก่อนนะครับ เอาโอเคนะครับวันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ อ่าสงสารคน ตกเก้าอี้ <laughs> คนตกเก้าอี้นะครับ คนตกเก้าอี้ อ่าก็ก็ยังไม่บาดเจ็บสาหัสเพียงแต่ซี่โครงเจ็บเท่านั้นเองนะครับสาธุสาธุนะครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ตามแต่ครับ
วันนี้ก็ลงแค่นี้นะครับ
ธกสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้าน